สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่ สุดๆ เพียวผง ต้นทุนต่อไร่ไม่ถึง100 บาท สอบถามรายละเอียดโทร 085-142-1133 087-548-5577
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับผมวรัตน์วานิชวัฒนากุลในรายการรอบรู้ข่าวเกษตรนะครับพูดถึงชาวนาไทยเราเนี่ยชอบหน้าฝนหน้าฝนน้ำเยอะนะครับฝนเยอะข้าวก็ปลูกงอกงามชอบตอนปลูกแต่เรามักจะไม่ชอบตอนเก็บเกี่ยวนะครับเพราะอะไรเพราะข้าวมันชื้นข้าวมันชื้นพอไปส่งโรงสีให้อบข้าวให้ก็โดนกดราคาตามไปด้วยเมล็ดก็เกิดรอยร้าวมีกลิ่นสาบเมล็ดสีเหลืองคล้ำนะครับก็กดราคาต่ำลงต่ำลงนะฮะแต่ทำยังไงได้เพราะว่าเกษตรกรรายย่อยมันไม่มีเครื่องมือเราไม่มีเครื่องมือในการอบมาก็ต้องส่งไปขายทั้งที่ชื้นๆนี่แหละเลยถูกตัดราคาแบบโหดร้ายมากเลยอาจารย์ท่านหนึ่งครับเลยคิดค้นในการทำเครื่องอบลดความชื้นให้กับข้าวเปลือกโดยดัดแปลงมาจากเครื่องอบธัญพืชเพื่อที่เกษตรกรชาวนาจะไม่ถูกพ่อค้าคนกลางกดราคาอีกต่อไปครับเพราะว่าถ้าความชื้นเกิน 14% เนี่ยเราเอาไปขายโรงสีเนี่ยถูกเหมานะฮะหักรวมตันละ 2,000 บาทเลยถือว่าเยอะมากนะครับด้วยความที่เดี๋ยวนี้พื้นที่ตากข้าวเราไม่มีไงก็เลยต้องส่งโรงสีไปทั้งอย่างนั้นนะฮะอาจารย์สัมพันธ์ศรีสุริยวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีอาหารสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าววเนี่ยเลยคิดค้นออกแบบเครื่องลดความชื้นในข้าวเปลือกสำหรับชาวนาโดยเฉพาะประสิทธิภาพสูงและใช้พื้นที่น้อยด้วยนะครับหลักการทำงานเนี่ยแบบเดียวกับการคั่วแห้งก็คือใช้ลมร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้แก๊ส LPG มาลดความชื้นในข้าวเปลือกมีมอเตอร์ชุดกระจายลมร้อนมีระบบควบคุมลมร้อนเป่าเข้าด้านล่างกระทะที่บรรจุข้าวเปลือกแบบสม่ำเสมอบนกระทะคั่วความชื้นก็จะมีใบพัดทำหน้าที่คล้ายๆตะหลิวใหญ่ๆเนี่ยคอยกวนพลิกกลับไปกลับมาเพื่อลดความชื้นในข้าวเปลือกแต่ละเมล็ดลงอย่างสม่ำเสมอพื้นที่เนี่ยอาจารย์สัมพันธ์บอกว่าใช้แค่ 5 ตารางเมตรก็เพียงพอแล้วนะครับสามารถลดความชื้นจาก 20% ให้เหลือแค่ 14% ได้นะฮะแล้วก็จะใช้ค่าใช้จ่ายต้นทุนเนี่ยตกตันละประมาณ500 บาทดีกว่าถูกหักค่าความชื้นตันละ 2,000 บาทหักลบกลบหนี้แล้วก็ยังเหลือกำไรตั้ง 1,500 บาท ถ้าชาวนาท่านไหนสนใจเนี่ยอาจารย์บอกแนะนำให้รวมกลุ่มกันซื้อไปใช้ด้วยกัน เพราะว่ายังไงก็ตามมันก็ยังแพงอยู่นะ เครื่องหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทนะฮะ แต่รวมกลุ่มกันแล้วซื้อหารกันแล้วอบด้วยกันเนี่ยก็เหลือคนละไม่เท่าไหร่ ใครสนใจก็โทรไปสอบถามได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างหน้าจอตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่ สุดๆ เพียวผง ต้นทุนต่อไร่ไม่ถึง100 บาท สอบถามรายละเอียดโทร 085 142 1133 087 548 5577